นะคะก็สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ขณะนี้นะคะ เราก็มาล่องแก่งกันนะคะ แก่งบางระจันนะคะ แก่งบางระจันนี่นะคะ มาดูนะคะ
ไม่ถ่ายแล้วเสือจะขึ้นไลฟ์
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ
มาตอนนั้นอายุยังน้อยมาตอนนั้น เดี๋ยวนี้อายุหลายแล้ว
อ่ะเสือ
อ้าวทำไมเน็ตหมุนติ้วๆขนาดนี้
เมื่อกี้ตกใจไหมอ่ะ หนูไม่ตกใจ หนูจะตก เนี่ยนะคะ พี่ลงไหมลงไหม ไม่ลงเหรอ
นางแบบตกขอนไม้มันเป็นท่าเลย
นี่นะคะ เราก็ดูนะคะ อันนี้คือ แผนผังนะคะ ที่เขาได้บอกให้เราได้ทราบนะคะ อันนี้เรามาดูนะคะ แมงกะพรุนน้ำจืดนะคะ นี่นะคะ ชนิดสายพันธุ์น้ำไหลบนภูเขานะคะ
ไปลงไปข้างล่าง
ลงยังไงอ่ะ
เดินลงไปค่อยๆลงไป
อ้าวไปขึ้นตรงไหน
ฮะไม่เราไปถ่ายทางนี้ก่อนแต่ตอนขึ้นเรือมาขึ้นทางนี้
ไม่มีใครขึ้นนะ อืม
เรือลำหนึ่งขึ้นได้5 คนแล้วแต่ใครจะไปหรือไม่ไป
อ๋อ
แต่ว่าเขามีเสื้อชูชีพให้ใส่เนี่ยเสื้อชูชีพ
เอาแล้วเสือไม่ไปเหรอ
ไป
อืม
แต่ว่าระหว่างก่อนที่เราจะไปล่องเรือเราก็
เดี๋ยวนะ เราไปดูนะคะ ก็มีคนเล่นน้ำนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นเกาะแก่งนะคะ
ลุงก่อน
เกาะแก่งเล่นน้ำกันนะคะ
ก็ประมาณไปกลับ คือพายเรือไปอ่ะคือเราพายเรือไปอ่ะไปกลับประมาณ1 ชั่วโมง
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักก่อนนะคะ
ลงมาเรื่อยๆ น้องแม่นาก็จะสุดถนนพอดีนะครับบ้านน้องแม่นานะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเกาะแก่งกันนะคะเกาะแก่งกันนะคะ
สุดถนน นะครับ จะมีหลักกิโลเมตรนะครับเท่า ช้างตัวใหญ่ๆนะครับ มองดู ก็จะมีป้ายบอกว่า
โอ้ยนางโหลดใหญ่เลยนะแอดชิด
นะครับที่บางระจัน
<laughs>
แมงกะพรุนน้ำจืดแมงกะพรุนตัวหนึ่งก็ไปอยู่กับ
ไปพี่ติ๋วไป นี่นะคะ เราก็จะเดินไปดูเกาะแก่งต่างๆนะคะ
ยายสมอน เดินมาธรรมดาก็ไม่ใช่ยายสมอนนะต้องเดินแบบสิโอ้ยจะเดินธรรมดาได้ยังไง
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เดินมาแบบเดินแบบสมมติว่ากำลังออกอากาศ
มาเล่นน้ำแบบสบายเลยอู้ดูผีเสื้อนะคะ
ทางช่อง 7 HD อยู่เอ้า
นี่ได้ปีหนึ่งยังคะเนี่ย
นี่นะคะผีเสื้อนะคะ
นั่นแหละเอ้า
ได้ปีหนึ่งหรือยังคะ
หมุนด้วยหมุน
โอ้น้ำใสมากเลยนะคะ
หมุนแรงๆหมุนเร็วๆ
มีลูกไปท้องหนึ่งแล้ว
น้ำนี้จะมีทั้งปีเลยเหรอคะ
ทั้งปีจ้ะ
โอ้นี่นะคะ
พี่เสือ
ทั้งปี
นะฮะให้ยายสมอนลงเล่นน้ำให้ดูหน่อยโอเคยายสมอนมา
ตอนน้ำขึ้นก็หนูเยอะ
โอ้น้ำขึ้น
ไม่เห็นเลยตรงเนี้ย
ตอนน้ำขึ้นตรงนี้ก็ถึงขึ้นนี้เลยเหรอคะ
ถ้าขนตัวเมียจะไม่ค่อย
โอ้ยอย่าจับพวกก็
ละ กลัวเหรอคะ
มันจะกัดเราเลยดิ
อ๋อ
คนแปลกหน้า
อ๋อเหมือนลูกหนูเลยลูกหนูก็กัด
ตัวโตอ๋อถ้าโตนี่จะขนาดนี้ใช่ไหมสาวมน
จ้ะแค่นี้แหละ
ใช่ใช่เท่านี้แหละโตสุด
แค่นี้แหละ ตัวแค่นี้
ลูกชายหนูก็กัดเหมือนกัน
เออเขาแปลกหน้าแล้วกัดอ่ะ
แงับมือนี่เลือดออกเลยแหละ
จะเอามาอาบน้ำ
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 มาเล่นน้ำเหรอจ๊ะ
ไปเขาวิ่งเล่นในน้ำเลย
ไปเลยไปลอยเลย
ลอย
ลอยเลยสิใช่ไหมเขาลอยเลยร็อกแรกร็อกแรกเลย
ลอยน้ำ
โอ้ดูผีเสื้อนะคะ
สิ
FC
ใจจะกลับบ้านก่อนค่อยเอาอาบ เอาไปไหนแล้วสองคนนั่นนะโอ้
นู่นนู่นนู่น
มาเล่นน้ำนี่
กัดจริงๆเหรอคะลูก
โอ้ยน้ำใสเนี่ยน่าลงจัง
เนี่ยมีกลิ่นน้องด้วยนะ
ต้องจับข้างหลังก่อนถึงจะนั่น
นี่นะ
ลงไหมเนี่ย
ไม่รู้
โอ้เหมือนลูกชายหนูเลยเหมือนกันเลยไม่ผิด
เหมือนน่ะมันพันธุ์เดียวกันนะมันเหมือนกัน
แล้วคนอื่นมาจับลูกชายหนูก็ขู่แบบนี้แหละ
ไม่ได้ เออ
ผีเสื้อผีเสื้อ
อืม
ดูผีเสื้อ
น้องเหรอลูก
นี่นะคะ ก็เด็กๆนะคะ ก็เล่นน้ำกันนะคะ เล่นน้ำกัน เวลาหน้าแล้งเขาก็จะมาเล่นตรงนี้ เพราะว่าจะมีคนมาเล่นแต่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงที่อื่นนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีใครเล่นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่โล่ง มันอาจจะรกก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้มันจะโล่งนะคะ มันจะโล่ง แต่ถ้าหน้าฝนนะคะ ตรงนี้จะท่วมหมดเลยนะคะ จะท่วมไปถึงบันไดนู้นเลยนะคะขั้นบันไดข้างบนค่ะ
เพื่อน เพื่อนถือให้พี่ติ๋วนิดนึงเนี่ยพี่ติ๋วถ่ายคลิปพี่ติ๋วจะไปยืนอย่างนี้นิดเดียว
อ่ะ
ไปเลยไปเล่นน้ำกันเลย
อะไรนะคะ สวยสวยพี่ติ๋วสวย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง สวย
เรื่อง action นะต้องยายสมอนอย่างเดียว
ดูเด็กๆมาเล่น
เอาละครับพี่ เฟื่องก็จะกระโดดน้ำนะครับทุกคนตอนนี้ฮะ
สวยเนาะ
โอ้โหใครจะกระโดดกันแน่ มานานแล้วมั้ง
ทำไปเล่นเลยเหอะ
<laughs>
ถ้าไม่มี
ดูผีเสื้อ
ไอ้รั้วเนี่ยนะเนาะ
โอ้ไม่กล้าข้ามหรอกค่ะ น้ำน่ะเรามองไม่เห็น
โอ้ยเย็นดีจังเลย
ใช่ แมงกะพรุนก็ดูที่มันจะมาแบบไหน
โอ้ยชื่นใจนะ
ใช่แมงกะพรุนภูเขาน้ำ เนาะ
เขาจะลงเรือไปทางไหนอะคะ
น่าจะไปด้านนู้นหรือเปล่าเขาลงเรือเข้าไปทางนู้นเหรอคะอ๋อไปทางนู้น
เยอะไกลไหมคะ
ไกลจ้ะ
เหรอ
แล้วแต่เราจะไปถึง
เป็นสมมติว่าถ้าสุดเลยเป็นเวลาเท่าไหร่
2-3 วันนั่นแหละ
โอ้ย
โอ้
จริง
แสดงว่าไกลมาก
2-3 วันนั่นแหละนอนคืนก็ได้
เหรอ มันยาวไปเลยเหรอคะอ๋อ
แต่ที่จุดที่ท่องเที่ยวคือจุดนี้จุดเดียวใช่ไหมคะ โอ้ถึงว่าเขา
อันนี้เป็น
ที่ท่องเที่ยว
คนเรือป่ะคะไม่ใช่อ๋อเขา
ธรรมดานี่แหละ
แต่เคยไปใช่ไหมคะ
ทำไมชาร์จแบตก็ไม่เข้าแบต
เคยไปหาปลาหาอะไร
โอ้ไปหาปลา
ชาร์จแบตตั้งนานทำไมไม่
แต่อันนี้ก็เป็นนั่งเที่ยวเฉยๆ
ขัดด้วยเหรอคะเอาดมดมดม
ดมก่อน
อืม
ชาร์จแบตตั้งนานแบตไม่เข้า
บ้านต้นคูน ยายก็ลูกสาวและลูกชายคอยรออยู่นั่นคอยไม่ คอยตั้งใจว่าจะไปทำบุญแล้ว ถ้าที่ปากแปรไม่ให้ยายไปนี่ ยายจะเอาทัวร์ไปลงที่ปากแปร
นี่นะคะก็คือ แก่งบางระจันนะคะแก่งบางระจันนะคะ นี่
จริงยายตั้งใจแล้วนอนไม่หลับเลย
เนี่ยอยู่ในกล้องก่อน ในกล้องในนั้นนะ
นะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เวทจากการมาอุดเรือ